คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวของท้าวแสนปม ตำนานเมืองไตรตรึงษ์ และที่ผมจะเล่าดังต่อไปนี้ ไม่ใช่ท้าวแสนปมที่หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แต่เป็นท้าวแสนปม นิทานพื้นบ้านยอดนิยมที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แต่ก่อนจะไปฟังกันนั้นขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์วัฒนธรรมด้วยนะครับ และหากมีข้อมูลขาดตกบกพร่องประการใดต้องกราบขออภัยล่วงหน้าด้วยครับ ท้าวแสนปมนิทานพื้นบ้านเมืองกำแพงเพชร เรื่องท้าวแสนปม เป็นนิทานพื้นบ้านแบบเล่าปากต่อปาก หรือเป็นวรรณกรรมมุกปะทะของชาวบ้านพื้นที่เมืองกำแพงเพชร และแพร่กระจายออกไปจนทั่วภาคกลางตอนบน จนกระทั่งเมื่อในหลวงรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนำไปแต่งเป็นบทละคร เรื่องนี้จึงได้แพร่หลายออกไปยังบรรดานักปราชญ์และราชบัณฑิต ผู้รู้ ผู้คงแก่เรียน และผู้ได้รับการศึกษาทั้งหลาย มีการเล่าขานสืบต่อกันไปในวงกว้างระดับประเทศ จนกลายเป็นเรื่องที่อยู่ในบรรดาเรื่องเล่าพื้นบ้านไทย ที่กลายเป็นนิทานอมตะ เป็นฉากหลังของความเป็นไทยที่สั่งสมสืบต่อกันมาช้านานสำหรับเรื่องเล่าท้าวแสนปม ในระดับชาวบ้านเมืองกำแพงเพชร เรื่องจะเล่าว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายผู้หนึ่งถูกลอยแพมาติดที่เกาะขี้เหล็ก ซึ่งอยู่ใต้เมืองกำแพงเพชร ชายผู้นั้นมีรูปร่างน่าเกลียด มีปุ่มปมขึ้นเต็มตัว ชาวบ้านจึงเรียกเขาว่าแสนปม และเรียกเกาะขี้เหล็กว่าเกาะตาปม ตามชื่อแสนปม นายแสนปมทำไร่ปลูกพริก ปลูกมะเขือ อยู่ที่เกาะปมนี้ และมีมะเขือต้นหนึ่ง อยู่หน้ากระท่อมมีผลใหญ่มาก เพราะแสนปมปัสสาวะรดทุกวัน วันหนึ่งพระราชธิดาของเจ้าเมืองกำแพงเพชร เสด็จประพาสมาถึงที่เกาะตาปม ทอดพระเนตรเห็นผลมะเขือ ก็อยากจะเสวย จึงให้นางสนมไปขอเจ้าของมะเขือ นายแสนปมจึงเก็บผลมะเขือไปถวาย หลังจากพระราชธิดาเสวยผลมะเขือแล้ว ไม่นานก็ทรงพระครรภ์ เจ้าเมืองกำแพงเพชรทรงพิโรธมาก เพราะพระราชธิดาไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นพ่อ ต่อมาพระราชธิดาทรงมีพระประสูติการเป็นพระราชโอรส เจริญวัยน่ารัก เจ้าเมืองผู้เป็นพ่อจึงรับสั่งให้เสนา เป่าประกาศให้ผู้ชายทุกคนมาเสี่ยงทายเป็นพระบิดาของพระราชโอรส โดยอธิษฐานว่าถ้าผู้ใดเป็นบิดาจริง ก็ขอให้พระราชโอรสคลานเข้าไปหาบรรดาผู้ชายทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มแก่ชรา ยาจกเข็นใจ เศรษฐี เจ้าต่างเมือง ต่างก็พากันมาร่วมเสี่ยงทายเป็นบิดาของพระราชโอรส แต่พระราชโอรสก็ไม่ได้คลานไปหาใครเลย แม้จะใช้ของล่อใจอย่างไรก็ตาม เจ้าเมืองแปลกพระทัยจึงให้เสนาไปตามผู้ชายคนสุดท้ายในเมือง คือนายแสนปมเข้ามาเสี่ยงทาย นายแสนปมไม่อาจขัดบัญชาเจ้าเมือง จึงมาพร้อมกับก้อนข้าวเย็นก้อนหนึ่ง เมื่อเข้าไปถึงเสี่ยงทายก็ปรากฏว่า พระราชโอรสได้คลานเข้าไปหา และเสวยข้าวเย็นในมือนายแสนปม เจ้าเมืองจึงจำต้องยกพระราชธิดาให้แก่นายแสนปม และด้วยความโกรธ จึงขับไล่ให้คนทั้งสามกลับไปอยู่ที่เกาะตะปมดังเก่า วันหนึ่งนายแสนปมได้ทอดแหที่คลองขมิ้น ทอดครั้งใดก็ได้แต่ขมิ้นขึ้นมาจนเต็มลำเรือ นายแสนปมแปลกใจมาก เมื่อกลับไปบ้าน ขมิ้นกลับกลายเป็นทองคำ นายแสนปมจึงนำทองคำไปทำเปลให้ลูก และตั้งชื่อว่าลูกอู่ทอง แล้วนายแสนปมก็เริ่มมีฐานะ มีข้าทาสบริวารมาอาศัยอยู่ร่วมกันสุขสบายขึ้นมากกว่าแต่ก่อน วันหนึ่งนายแสนปมเกิดเบื่อชีวิตสุขสบาย จึงลงไปถางไร่ที่ปลายนา ก็พบว่าต้นไม้ที่ถางทิ้งไปนั้น กลับขึ้นมางดงามตามเดิม นายแสนปมจึงถางใหม่ แต่วันรุ่งขึ้นก็ปรากฏเหตุการณ์เหมือนเดิม นายแสนปมสงสัยก็จึงถางไร่และแอบไปเฝ้าดู ก็เห็นลิงตัวหนึ่ง ออกมาจากป่ากับกลองใบหนึ่ง พอลิงตีกลองขึ้น ต้นไม้ในป่าก็กลับงอกงามขึ้นใหม่เหมือนเดิม นายแสนปมจึงแย่งกลองนั้นมาจากลิง แล้วทดลองตีกลอง พร้อมกับทดลองอธิษฐานในใจไปต่างๆ นานา จนแจ้งในสรรพคุณของกลองแล้วครบถ้วน ก็เอากลองนั้นกลับบ้านไปเล่าให้พระราชธิดาฟัง ครั้งนี้นายแสนปมตั้งใจอธิษฐานพร้อมกับตีกลอง ปรากฏว่าบนพื้นเกาะกลายเป็นเมืองใหม่ มีปราสาทพระราชวัง นายแสนปมและครอบครัวจึงเข้าไปอยู่อาศัย ให้ชื่อเมืองใหม่แห่งนี้ว่า เมืองเทพนคร และตั้งตัวเป็นเจ้าเมือง ผู้คนจึงเรียกขานเขาว่า ท้าวแสนปม และมีบุตรชายจึงได้รับการเรียกขานใหม่ว่าท้าวอู่ทอง จากนั้นเมื่อท้าวอู่ทองเติบโตขึ้น ก็ออกเดินทางไปผจญภัยตามวิถีของตน กล่าวกันว่าท้าวอู่ทององค์นี้ก็คือพระราชบิดาท้าวอู่ทอง ปฐมกษัตริย์ต้นราชวงศ์อู่ทองแห่งกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ เรื่องราวนิทานพื้นบ้านท้าวแสนปมก็มีอยู่เพียงเท่านี้ แต่ที่ประกอบอยู่ในเรื่องนิทานพื้นบ้านก็คือพื้นที่จริง ที่ถูกอ้างอิงถึงเกาะกลางแม่น้ำปิงนั้น ต่อมาก็มีคนไปพบเมืองโบราณ มีซากปรักหักพังดั้งเดิมมากมาย จึงมีผู้ตั้งชื่อเมืองนี้ หรือจะเป็นเมืองเก่าแก่ดั้งเดิมก็ไม่รู้ได้ว่า เมืองไตรตรึง เมื่อนิทานท้าวแสนปมถูกเล่ากันมาแพร่หลายยิ่งขึ้น เมืองโบราณแห่งนี้จึงได้รับการกล่าวขานต่อไปว่าคือเมืองเทพนครของท้าวแสนปมนั่นเอง กลอนบทละครท้าวแสนปมในรัชกาลที่ 6 ท้าวแสนปมเป็นหนึ่งในบทพระราชนิพนธ์บทละครของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ซึ่งมีอยู่อย่างหลากหลายเรื่องราวจำนวนมาก พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องท้าวแสนปมนี้ขึ้น ระหว่างที่เสด็จกลับจากทอดพระเนตร พระเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยทรงเริ่มต้นพระราชนิพนธ์ที่ตำบลบ้านโค้งสุพรรณบุรี ต่อเนื่องเรื่อยมาระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินกลับ จนกระทั่งพระราชนิพนธ์แล้วเสร็จ เมื่อเสด็จกลับมาถึงที่พระราชวังสนามจันทร์ในปีพุทธศักราช 2456 ได้มีการจัดพิมพ์เผยแพร่ในปีเดียวกัน เนื้อเรื่องของท้าวแสนปมนั้น มีการนำเค้าโครงบางส่วนมาจากการแสดงตำนานเมืองอู่ทอง อันเป็นตำนานท้องถิ่นที่กล่าวถึงต้นกำเนิดของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ที่ปกครองอาณาจักรอยุธยา โดยมีการปรับแก้ไขความบางส่วนให้มีความสมจริง มีความเป็นไปได้มากขึ้น รวมทั้งยังมีที่มาของเหตุการณ์ต่างๆ และความเป็นมาของตัวละคร ดังเช่นที่ตำนานนั้นมิได้กล่าวถึงที่มาของนายแสนปม พระองค์ก็ทรงพระราชนิพนธ์เพิ่มเติมตามพระราชวินิจฉัยว่า นายแสนปมนั้นแท้จริงแล้วเป็นพระราชโอรสของพระเจ้านครศรีวิชัย ที่แปลงตัวมาเพื่อลอบชมโฉม พระธิดาของเจ้านครไตรตรึง นอกจากนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในตำนาน ที่ดำเนินไปตามการบันดลของเทพยดา ให้มีความสอดคล้องกับความเป็นจริงยิ่งขึ้น ดังในความตอนหนึ่งของตำนานนั้น ที่กล่าวว่าพระราชธิดาแห่งไตรตรึงทรงครรภ์หลังจากเสวยมะเขือที่นายแสนปมถวาย แต่ในบทละครเรื่องท้าวแสนปมนั้น ได้มีการกล่าวไว้ว่า ทั้งพระราชธิดาและนายแสนปมนั้น เคยพบเจอกันมาก่อน จนเกิดใจปฏิพัทธ์ต่อกัน และลักลอบพบกันเป็นประจำเป็นต้น แม้กระทั่งในตำนานที่มีการกล่าวถึงกลองวิเศษ อินทเพรี ที่พระอินทร์มอบให้นายแสนปม เมื่อตีแล้วก็ปรากฏว่าปุ่มปมนั้นหายไป และเมื่อตีอีกครั้งก็สามารถเนรมิตเมืองขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งจะแตกต่างในเรื่องท้าวแสนปม ที่กล่าวถึงกลองอินทเพรี ในฐานะที่เป็นกลองที่ใช้ตีให้สัญญาณในการรบ ซึ่งนายแสนปมนั้นใช้เป็นเครื่องมือประกอบการทำอุบายเพียงเท่านั้น การที่เนื้อเรื่องท้าวแสนปมมีการปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องในบางเหตุการณ์ ให้มีความสมจริงยิ่งขึ้นนั้น เป็นไปตามพระราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวิเคราะห์ประกอบกับการใช้ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ อีกทั้งยังมีปราชญ์ผู้รอบรู้แห่งแผ่นดิน เกิดขึ้นก่อนรัชสมัยของพระองค์ทำการศึกษามาล่วงหน้าที่เป็นหลักฐานการค้นคว้าอยู่ก่อนแล้ว จนทำให้ทราบว่าท้าวแสนปม เป็นเรื่องที่เล่าขานกันมาช้านานในดินแดนอุษาคเนย์และมีอยู่หลายเรื่องหลายตำนานไม่เหมือนกัน อย่างตำนานโยนกเชียงแสน สิงหานวัตกุมาร จุลยุทธการวงศ์ก็ได้เล่าไว้ว่า พระราชวงศ์เชื้อสายพระเจ้าสิงหานวัตและพระเจ้าพรหมซึ่งครองเมืองเชียงรายได้หนีภัยสงครามมาตั้งเมืองใหม่ ชื่อว่าเมืองไตรตรึง บนพื้นที่ปัจจุบันของจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นเมืองอันเป็นต้นเรื่องของท้าวแสนปม ราชบุตรเขยของราชาแห่งเมืองไตรตรึง ในส่วนตอนต้นของพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสกล่าวว่า ในจุลศักราช 681 พุทธศักราช 1862 ท้าวแสนปมได้สร้างเมืองใหม่และขึ้นของราชสมบัติที่เมืองเทพนคร ทรงพระนามว่าพระเจ้าสิริชัยเชียงแสน มีพระราชโอรสพระนามว่าพระเจ้าอู่ทอง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสันนิษฐานว่าท้าวแสนปมคือเจ้านายเชื้อกษัตริย์นครสิริชัย บางทีท้าวแสนปมอาจจะชื่อชินแสนก็เป็นได้ ส่วนเมืองที่ปรากฏในเรื่องท้าวแสนปมนั้น คือเมืองสวรรค์ ซึ่งตั้งอยู่ตามลำน้ำพิงและแควน้อย ด้วยพระอัจฉริยภาพทางประวัติศาสตร์ และอักษรศาสตร์เป็นเหตุให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนำเรื่องราวการค้นคว้าทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ มาเชื่อมโยงประกอบกับพระราชวินิจฉัยของพระองค์ จนกลายเป็นนิพนธ์ท้าวแสนปมนี้ขึ้น ซึ่งไม่ได้แค่กระทำเพียงเล่มเดียว แต่ทรงพระราชนิพนธ์ท้าวแสนปมขึ้นถึง3เรื่อง คือพระราชบันทึกเรื่องท้าวแสนปม บทละคร รำท้าวแสนปม และบทละครดึกดำบรรพ์ท้าวแสนปมพร้อมกันทีเดียว ในปัจจุบันนี้วรรณกรรมสำคัญระหว่างประเทศเรื่องซึ่งขายดิบขายดี จนมีสื่อหลากหลายผลิตขึ้นรับรอง ตั้งแต่หนังสือวิดีทัศน์ ไปจนถึงภาพยนตร์ฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์ อย่างเรื่อง Star Wars Lord of the Ring Harry Potter ต่างล้วนมีสิ่งซึ่งเรียกว่าเป็นที่มาของเรื่อง จัดทำขึ้นประกอบ ไม่ว่าจะเป็นพจนานุกรมพ่อมดของแฮร์รี่พอตเตอร์ แผนที่มิดเดิลเอิร์ธและอภิธานศัพท์ของ Lord of the Ring หรือหนังสือรวมตัวละครต่างดาวของ Star Wars เป็นต้น และสิ่งที่ผลิตขึ้นประกอบเนื้อเรื่องใหม่ทั้งหลายนี้ ต่างก็พากันขายดิบขายดี ติดตามเนื้อเรื่องหลักไปด้วยเหมือนกัน ดังนั้นผลงานบทละครท้าวแสนปม รวมทั้งพระราชนิพนธ์เรื่องท้าวแสนปมนี้ จึงถือได้ว่าเป็นผลงานล้ำสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ซึ่งความล้ำสมัยนั้นไม่ใช่เพียงแต่จะเป็นบทพระราชนิพนธ์เท่านั้น แม้แต่ในพระราชวินิจฉัยว่านิทานท้าวแสนปมไม่ใช่เป็นเพียงแค่นิทานพื้นบ้าน หากแต่ยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ มีการกล่าวถึงเรื่องเดียวกัน หรือเรื่องที่คล้ายคลึงกันในหลายพื้นที่ หลายชาติพันธุ์ สมควรจะหยิบจับนำขึ้นมาชำระสาสางเสีย ให้เป็นแบบอย่างหนึ่งเดียวต่อไปในอนาคต ก็เป็นพระราชวินิจฉัยที่เฉียบคม ล้ำสมัยด้วยเช่นเดียวกัน ในวันนี้ภาพยนตร์ต่างประเทศเรื่องยิ่งใหญ่ และออกแนวย้อนยุคหลากหลายเรื่อง มักเปิดเรื่องด้วยข้อความที่คล้ายคลึงกันว่า กาลครั้งหนึ่งนานมา เมื่อเรื่องเล่าจากปากต่อปากสืบต่อกันไปแสนนาน เรื่องเล่าก็จะกลายเป็นนิทานของชุมชน จากนิทานธรรมดาธรรมดาเล่ากันไปนานก็กลายเป็นตำนานของคนพื้นที่ และถึงที่สุดเมื่อตำนานได้รับการพิสูจน์ยืนยัน มีเหตุผลสอดคล้องรับรองกันได้เมื่อไหร่ ตำนานก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ และเรื่องราวท้าวแสนปมก็ผ่านเรื่องราวหลากหลายมาแล้วมากมาย ตั้งแต่เป็นนิทานพื้นบ้านจนกลายมาเป็นตำนาน มีเมืองประวัติศาสตร์เมืองหนึ่งคือเมืองไตรตรึงษ์รองรับชัดเจน และในวันนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ขึ้นบัญชีนิทานพื้นบ้านเรื่องท้าวแสนปมขึ้นเป็นหนึ่งในมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติแล้วไม่แน่นักในอนาคตท้าวแสนปมอาจจะได้ไปไกลมากกว่านี้ส่วนในวันนี้ใครที่อยากรู้จักกับนิทานพื้นบ้านเมืองกำแพงเพชรเรื่องนี้ก็สามารถเดินทางไปเยี่ยมเยือนได้ง่ายๆด้วยเส้นทางสายพหลโยธินผ่านนครสวรรค์ไปจนใกล้ถึงเมืองกำแพงเพชรก่อนหน้าสักประมาณ12กิโลเมตรก็จะถึงตำบลไตรตรึงเมื่อเลี้ยวขวาเข้าเส้นทางแยกเล็กๆเข้าไปก็จะถึงวัดวังพระธาตุที่นั่นมีศาลเล็กๆของท้าวแสนปมตั้งอยู่ในวัดบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายมีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินสูงใหญ่มากสร้างมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยตั้งตระหง่านงามอยู่และที่นอกบริเวณวัดที่ริมแม่น้ำปิงตรงนั้นบรรยากาศสวยงามยังมีศาลเล็กๆของท้าวแสนปมตั้งอยู่สง่างามอีกแห่งหนึ่งใครที่เดินทางมาบนบานศาลกล่าวถึงที่นี่จะต้องถวายของเป็นเครื่องแก้บนแทบทุกรายครับและนี่ก็คือเรื่องราวของท้าวแสนปมที่นำมาฝากกันในคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ